ปลาไหลตัวนี้ บรรยากาศของการลงหนองนะครับเนาะพี่น้องท่านผู้ชม พี่น้อง โอ้พี่น้องเอ้ยเพิ่นเอาปลาขึ้นมาเด้อครับเด้อนี่ เพิ่นเอาปลาขึ้นมาเป็นนั่น โอ้พี่น้องในหลายเด้อพี่น้อง
ทำมาเลยวะ
หลายพอสมควรเนาะครับพี่น้องเนาะ
ทำมันบ่
ไปพี่น้องท่านผู้ชม
น้ำเลิกแล้วนี่สิมีปลา
หลายเด้อพี่น้อง เป็นปลา หลายอย่างเนาะพี่น้องปลาเนื้ออ่อนหลายอย่างนะครับพี่น้องท่านผู้ชมบรรยากาศ
ปี
บรรยากาศของวิถีอีสานเนาะครับลงแห ลงหนองเนาะครับเนาะว่านแหเนาะครับเนาะมาหลายคนนะครับบรรยากาศ อากาศร้อนเนาะพี่น้อง อากาศร้อน มาเล่นน้ำเนาะครับเนาะ เป็นปลาเนื้ออ่อนเนาะครับเนาะลงหนอง หนองใหญ่นะครับหนองใหญ่ของตำบลศรีสว่างของบ้านพนดวนเนาะครับ อำเภอโพนไส้ร้อยเอ็ด นะครับพี่น้องท่านผู้ชม
ตากล้องได้ป้นน้ำเขาเลยตากล้อง
ไม่ได้ลงน้ำเพลินครับผมไม่ลงน้ำเพลิน บรรยากาศของการลงหนองเนาะครับพี่น้องท่านผู้ชม อากาศร้อนๆเนาะครับมาเล่นน้ำ
แม่จ้ะ
อ๋อบัตรจักบาทครับเนี่ย
บัตรละ300แพ่
อ๋อ
บัตร300จ้ะ
เพิ่นเอาบัตรละ300เนาะครับเนาะ
ขายไปจีน300 300ก็พอขายจะมันเกินนั้นมันก็บ่พอขาย
ครับ
ค่าน้ำมันมาอีกค่ากินมาอีกเลย
อ๋อครับ
จ้ะ แต่ไปปนินกว่าขายถูกกว่า60 70 80
อ๋อ ครับ มาหลายคนบ่ครับ
มากก็หลายอยู่จ้ะ
อ๋อครับเพิ่นทางรัตนะเนาะครับทางอำเภอรัตนบุรี สุรินทร์นะครับเพิ่นก็มาคือกันเด้อครับเพิ่นมาเขตจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะครับเนาะเขตโพนทรายเนาะครับ ไก่สุวรรณภูมิครับเอาขอบคุณนะครับเนาะ ครับ
เดี๋ยวสามตัวนึง
ได้บ่บ่ได้ลงน้ำเขา
เอาปลานินเด้อ
ครับ
เอาเงินไปเอาลูกมาก็จะมาว้าวมันหายาก
ขายโลจากบาทครับเนี่ย
เดี๋ยวจังมาเอา3 โล 100จ้า
3 โล 100เนาะครับ
จ้า ปลานิ่นตัวงาม ปลานิ่นใส่
พี่น้องคนเอาของมาขายน้ำเนาะครับเนาะ บรรยากาศ ลงหนองมีของมาขายมีผักมีไรแนวนะครับพี่น้องท่านผู้ชมบรรยากาศของการลงหนองบ้านโพนดวนเนาะครับ
ปลานั่นเนาะ
ปลากระงามเลยเนาะครับเนาะ ปลากระงามอยู่ครับ
มีตัวเดียวปลากระโหเหลือตัวเดียว
ขายอยู่บ่ครับเนี่ย อ๋อ
ขายครับขายนี่3 โล 100
3 โล 100
บ่มีเพิ่นมาขาย
ปลานิลสองตัวเอง
อ๋อครับ
แม่นกระโหเหลือตัวเดียว60ตัวโลละ60ปลากระโห แม่นกระโห60เดียว
ปลาเนี่ยก่อน ว่าไหนเพิ่นมาขาย
ก็มันเป็นปลาจีนนั่น
โอ้
ปลาจีนแล้วปลานิล
มันตึกขึ้นมาแล้วเพิ่นก็มาขายพร้อมเด้อครับพี่น้องเพิ่นก็เอามาขายอยู่ท้ายรถเพิ่นเนาะ
โอ้
พ่อได้ค่าน้ำมันไปเนาะครับพี่น้องท่านผู้ชม
ขาย3 โล 100 กินปลา ปลา
ก้อยก็ได้
ก้อยก็ดีเด้อครับ
ไม่จังสีก้อย
ก้อยแล้วก็ต้ม
ปลา
ทั้งหมด500 500ขายได้150บ่ขายบ่ก็ขาดทุน ปลา
ปีที่เราได้หลายบ่ครับ
ปีที่แล้วได้หลายอยู่ครับ โตงามพร้อมปลานิ่งก็ได้หลาย
อ๋อปีที่แล้วเพิ่นได้หลายเนาะครับเนาะ
ปีนี้ปลานิ่งน้อยลง
อันนี้เพิ่นลงหนองไสก็ไปเรื่อยๆบ่ครับเนี่ย
ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆบัตรละ1,000 2,000ก็ไปบัตรละ 5,000ก็ไป
ครับ เซียนแหเพิ่นจะไปเนาะครับเนาะเซียนแหจะไปหม้องใดเพิ่นประกาศลงหนองลงหยังเพิ่นก็ไปเรื่อยๆเนาะครับ
อาทิตย์ที่แล้วไปโคราช 3,500ได้ปลาบึกมา80
อ๋อ
90 โล
อ๋อ
ปลาบึกใหญ่
เพิ่นไปสู่หม้องเนาะครับเนาะ
ได้โตละ 40 กว่าโลครับไปสมอง
บรรยากาศเนาะครับเนาะเพิ่นได้ปลามากก็มาขายพ่อได้เป็นทุนค่าน้ำมันน้ำหยังเนาะครับ
แมนอยู่ครับนักกีฬาบ่หาแต่ว่าได้อันนี้แหม
ครับเซียนแหเพิ่นมันนะครับเพิ่นไปแนวนี้นะครับ
ได้แน่ว่าได้แน่คะกันไป
อ๋อครับ
ครับ
ขอบคุณหลายนะครับเด้อ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่อยู่ งามอยู่ งามแบบน้อยๆละ
นี่หลายนะครับ
บ่แม่นงามแบบใหญ่ๆ
ว่านจะคน ว่านจะคนป่านี่
ว่านแตะเล่านั่นล่ะว่าไง้
โอ
มันก็
ได้เครื่องอัน กะละมังเนาะพี่น้องท่านผู้ชม ปลาเนื้ออ่อนเนาะครับปลาตะเพียนปลาอันใดนี่แหละครับพี่น้อง บรรยากาศของการลงหนองนะครับพี่น้องท่านผู้ชม หนองก็ลึกนะพี่น้อง เพิ่นเอาแพมาลงเนาะครับมีแพ มาลงแล้วก็ ตึกน้ำฟังเนาะพี่น้อง ผู้วานน้ำฟังตึกน้ำฟังก็มีเนาะพี่น้อง ตึกแหวานแหเนาะครับ อ๋อครับพี่น้องท่านผู้ชมเอากุ้งให้เพิ่นเบิ่งหนะครับบ้านอยู่ทางไหนครับนี่
เอากุ้งมาโชว์กุ้งมาโชว์กุ้งมา โอ้ผม น้องฮีครับผม น้องฮีครับน้องฮีครับ
ทางอำเภอหนองฮีเนาะครับเนาะเพิ่นมาโอ้ได้ฮอดกุ้งเด้อพี่น้อง
กุ้งครับ
ได้ฮอดกุ้งเด้อ
นี่เอาปลาช่อนใหญ่ให้เรา
ได้กุ้ง 3 ตัวคุ้มแล้วครับ
ปลาช่อน
เอาปลาคอใหญ่ให้เรา
เอาปลาช่อนเนี่ยเล่าเพิ่งนะ
อ๋อ
ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่
แกะโชว์บ้าง
ปลาช่อนครับปลาช่อน
ปลาอีสบใหญ่ปลาคอใหญ่
ครับ อันเพิ่นลงหม่องใดนี่ก็ไปเรื่อยๆบ่นี่เด้อ
ผมมานี่2 ปีแล้วครับ2 ปี
อ๋อครับ
บ่ได้บวชจักปีเลยครับน้องนี่
อ๋อก็ได้อยู่เนาะอ๋อ
ครับผม
ครับเพิ่นมาเนาะ
แต่ว่าปลาจีนหลายแห้ง
ครับไปกินหลายอยู่
ครับผมแต่เกิดว่าเพื่อนซื้อปลาในมาใส่ก็ยี่คักคนนี้อยู่ครับ
ครับ
จับไปโดน
ออก
โอ้เดี๋ยวยี่สงงี้เนี่ย
กุ้งกับคุ้มอยู่กุ้งนวลจันทร์
ขออนุญาตออกช่อง YouTube นะครับเนาะ
ครับผมได้ครับ
นั่นเห็นว่าสิข่อยเบิ่งดีๆกับบ้านอันนี้ก็ลง
เอา
ของเจ้าเพจนี่หยัง
กันเด้
ลุงยงเพจกับลุงยง Channel กับ YouTube กับลุงยงอีสาน Channel เด้อ
โอ้ครับผม
เด้อ
ครับผม
ติดตามหน่อยให้เด้อ
ครับผม
ตามมานะครับ
ตามอยู่ครับ
ลุงยงอีสาน Channel เบิ่งเขาไว้ในช่อง YouTube แล้วก็ทางเพจกับลุงยง Channel นะครับ
หนึ่งเบาช่วยๆ
พิมพ์ขึ้นก็จะเห็น
ข่อยเบิ่งดีๆอยู่ศรีสะเกษ
เมืองดีจ้ะเขาบอกย้อนเขาลงอันนั้นเด้
เออ
เขาลงเงินคนไปเฮ็ดเอียนแหม่
เคยอยู่ครับ บ่พลาดดอก
แต่บ่เดี๋ยวก็ยาวแล้วดิ
ใส่หนูใส่เย็น
เออของเพิ่นเนี่ยนั่นเอ้ยหันละ
ใส่หนูใส่เอียน
ได้กุ้งกับคุ้มแล้วครับ
ครับ
ครับผม
ขอบคุณนะครับด้วยครับอ๋อครับ
ครับ
สวัสดีครับพี่น้อง บรรยากาศร้านค้าเนาะครับเนาะเพิ่น โอ้ได้หลายเนาะครับ
กุ้งแล้วตัวบักไง
โอ้กุ้งเลย โอ้กุ้งเลยครับ กุ้งจักปีเลยพี่น้องเบิ่งกุ้งเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยตัวบักใหญ่เลยครับนี่ อ๋อบ้านอยู่ทางไหนครับนี่อยู่บ้านไหนเนาะ
พออยู่บ้านไหน
น้องฮีโอ้น้องฮีก็มาหลายเนาะครับเนาะโอ้กุ้งตัวบักใหญ่ได้นี่พี่น้อง ตัวบักใหญ่เด้อพี่น้องน้องท่านผู้ชมครับ กุ้งก็ได้นะครับพี่น้อง
เดี๋ยวเมื่อเด้ เอาเมื่อตะกุ้ง
บรรยากาศ เนาะพี่น้อง บรรยากาศร้านค้าเนาะมาลงหนอง โอ้
มาครับนายง
เอาตามสบาย
มาให้กำลังใจหมูตึกแหพุ่นล่ะครับ
ครับ เพิ่นมาเปิดร้านค้ามาให้กำลังใจผู้คนตึกแหตึกหยังเนาะพี่น้อง
มาเด้อผู้ใดก็เลยเหมาลูกชิ้นมื้อนี้
<laughs>
มาหอดที่
บรรยากาศนะครับ บรรยากาศลงหนองเนาะพี่น้อง บรรยากาศลงหนองวันที่4 เมษายนเนาะครับ วันที่4 เมษายน ลงหนองบ้านพุดลเสาเอตำบลศรีสว่างอำเภอสุวรรณภูมิเนาะครับเนาะโอ้อำเภอโพนทรายเนาะครับ ขออนุญาตนะครับโอ้พิษนะครับอำเภอโพนทรายเนาะครับ โอ้ครับคนหลายๆได้นี่
นี่ตัวนี้ละ
พุ่นน่ะโอ้บักไงเนาะพี่น้อง โอ้บักไงประมาณเดี๋ยวจัก 4-5 โลเนาะ
หาโรคครึ่ง
ครับ โอเคเนาะครับพี่น้องท่านผู้ชม บักไง ท่านกลับแล้วว่าครับเนี่ย
ครับเหรอครับ
อ๋อคนกลับบ้านเนาะครับพี่น้องท่านผู้ชมเพิ่นนั่น ตึงเหียได้ไปแล้วกลับบ้านเนาะครับพี่น้องท่านผู้ชม
โอ้ได้ ได้อยู่ครับพ่อได้แล้วแรงพ่อได้แล้วง่ายอยู่ดอก
ครับ บ้านอยู่ทางไหนนะครับลุง
บ้านน้องฮี่ครับ
อ๋อพี่น้องฮี่น้องฮี่มาหลายเนาะครับพี่น้อง นี่กันมาหลายมาหลายอยู่ครับ
สายน้ำ
<laughs> เป็น
นี่มาหลายจนตายน้ำ
เพิ่นเมีย
เฮ็ดอันนี้บ่ครับนี่เฮ็ด YouTube บ่ครับนี่ ช่องไหนครับช่องไหน
ครับ ลุงยงอีสาน Channel เนาะครับ
ลุงยนอีสาน Channel
ฝากติดตามลุงยงไงเด้อพี่น้องท่านผู้ชม
ครับผมครับครับครับ เดี๋ยวกดไลค์กดแชร์ให้ครับ
ครับขอบคุณหลายครับพี่น้อง้
โอ
โอ้หลายนะครับเนาะ มาจากทางไหนครับไอ้
มาจากรัตนะครับ
อ๋อรัตนะนะครับพี่น้องทางรัตนะเพิ่นมา ลงหนองน้ำกันเนาะครับได้ปลาหลายครับพี่น้องท่านผู้ชม
รัตนะนนท์นารายณ์
ครับรัตนะนนท์นาลายเนาะ โพธิ์ศรีสุวรรณอยู่ทางพุ่นเนาะ
ครับ
ครับ หลายพี่น้อง อุปกรณ์ลงแหเนาะครับลงแห คลิปนี้ ลุงยงขอยุติคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะครับคลิปหน้า จังคอยติดตามคลิปของลุงยงไว้ใหม่เนาะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงยงอีสาน Channel นะครับเนาะ คลิปนี้ก็ขอยุติส่ำนี้นะครับพี่น้องสวัสดีครับพี่น้อง